คุณผู้ชมเงียบนะคุณผู้ชม ผมจะไปจับกบตัวนี้ มันอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนมีแต่เสียงมีตัวหรือเปล่า อยู่ไหนวะ เสียงอยู่ฝั่งนี้ ไหนอะ ไหนนะมีแต่เสียงไม่มีตัวอะไรครับนี่ฮัลโหล โอ้โหมีแต่เสียงไม่มีตัว อันนี้เขาก็ทำโคตรดีเลยนะท่านผู้ชมเขาจะทำเป็น slope นะครับเขาไม่ทำแบบตัดจึ๊กลงมานะเขาจะเป็น slope นะครับ slope แบบชันๆอะไรเงี้ย ไปครับวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมขับจอห์นเดียร์ผมไปแก้โค้ดมาแล้วท่านผู้ชม เอาเฮ้ยไม่ใช่คันนี้นะคันนี้เป็นเบนซ์นี่หว่า โอ้โหรถคว่ำโอ้โห จอห์นเดียร์อยู่ไหนวะ อันนี้ เขาเรียกว่า แคทนะผมไป เพิ่ม arm เพิ่มบูมนะจากวิดีโอที่แล้วนะวิดีโอที่ไอ้นั่นอ่ะที่ผมบ่นนะว่าทำไม arm มันออกได้น้อยเมื่อกี้ก็เข้าได้น้อยนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมไปเปลี่ยนมาแล้ว ที่วิดีโอที่เอา10 ล้อขึ้นมาน่ะเดี๋ยวดูนะ มันจะเข้าได้เยอะกว่าเดิมแล้วออกได้เยอะกว่าเดิมเห็นไหม ปึ๊บเนี่ยปกติมันจะเข้าได้ประมาณเนี้ย มันจะเข้าได้ประมาณเนี้ย แล้วงอแม่งก็งอได้ประมาณเนี้ย งอได้โคตรน้อยอ่ะประมาณเนี้ยนี่ผมไปใส่เพิ่มเลยครับเดี๋ยวโอ้โห โคตรเยอะนะ arm ออกก็ออกได้สุดเลยครับเดี๋ยวสุดจึ๊กเลย เห็นไหม แล้วออกก็ออกได้สุดเลยนะครับ เข้าก็เข้าได้สุดเลยมันแก้ไม่ยากครับเพียงแค่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้แบบมันต้องหาเปอร์เซ็นต์ที่มันพอดีอ่ะ ที่เราพอใจอ่ะ อันนี้บูมขึ้นบูมลงผมก็ เอาตามของเขาเลย นะครับผม ไหนนะ คือ เห็นไหม ก็ดี อันนี้ผมเปลี่ยนแค่คันเดียวนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวผมไปแก้โค้ดจอห์นเดียมาแล้วตอนแรกจอห์นเดีย มันบังคับไม่ได้ มันใช้เมาส์บังคับได้ครับแต่ว่าใช้จอยบังคับไม่ได้ท่านผู้ชม ใช้เมาส์บังคับได้ปกติ อันนี้ผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผมใครไม่เชื่อก็ ลองไปโหลดมาเล่นเลยใครไม่เชื่อนะ ลองไปโหลดมาเล่นเลย เพราะว่ามัน <laughs> ผมเพิ่งไปแก้มาเอาเฮ้ยทำไมไม่ปลดล็อกเชือกวะปลดล็อกดิเฮ้ย ปลดล็อกดิพอไง อ๋อ โอเคก็เดี๋ยววันนี้จะเอาหัวแยกเนี่ยไปทำการ แยกแล้วกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอารถลงก่อน ผมไปทำการไปแก้มาแล้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆกว่าจะทำได้ งงมากท่านผู้ชมไปเดี๋ยวลงกันเลยนะครับ ตอนแรกมันจะบังคับไม่ได้นะ ใช้คีย์บอร์ดอ่ะเอ้ยใช้จอยอ่ะบังคับไม่ได้ใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้ ทำไมมันทะลุวะ อ๋อทะลุแค่ฟัน เห็นไหมแล้วผมไปแก้โค้ด พวกยืด arm ออก arm เข้าด้วยนะครับ เห็นไหม arm ออก arm เข้าผมไปแก้มาแล้ว <laughs> แก้มาให้มันเข้าได้เยอะกว่าเดิมนะครับออกเนี่ยเห็นไหม ให้มันพอดีนะ ไหนๆก็แก้แล้วก็เอาสักหน่อยนึง ตอนแรกมันจะไม่ขนาดนี้นะครับ นี่ มา เห็นไหม ขึ้นก็ นี่ขึ้นก็ได้เยอะลงก็ได้เยอะเดี๋ยวทดสอบให้ดูเดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวไปยกล้อให้ดูใหม่ คือค่ายนี้รถเขาเทพจริงครับผมไม่อยากพลาดครับ แต่ว่า ถ้าเอารถเขามานี่ต้อง ไปแก้โค้ดนิดนึงครับท่านผู้ชมครับค่ายนี้นะ TMP นะ ผมเล่นรถเขาทุกคันครับ ยอมรับเลยว่าทุกคันนะครับอาจจะมี หมายถึงฟาร์ม22นะฟาร์ม19ผมอาจจะไม่ได้เล่นทุกคันนะครับอาจจะมีตกลงตกหล่นกันบ้าง ก็เสียอะไรคือขุดทุกที่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมโอ้โห โคตรดีนะค่ายเนี้ยเดี๋ยวยกล้อให้ดูนะ เอานะ ค้ำบิดก็ได้นะโคตรดีอ่ะค่ายนี้คือแบบ เขาเทพทุกคันจริงๆนะผู้ชมดูยกล้อดูบูมนะดูบูมนะ ดูบูมนะ นี่อ่ะนี่คือสาเหตุของการไปแก้มาครับท่านผู้ชม ถ้าไม่แก้ไม่ได้ขนาดนี้นะโอ้โห เนี่ยโคตรดีอ่ะนี่ครับมันต้องยกได้สูงขนาดนี้ มันต้องได้ยกสูงได้สูงแบบนี้นะครับ จอห์นเดียครับผม คือใช่คือคันนั้นอ่ะคันก่อนผมอ่ะมันจะมีตัวคีบไม้ตรงบริเวณนี้ด้วยใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เป็นค่ายของค่าย TMP นะครับก็เขาเอาออกให้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มี นะครับผมแล้วก็เวลาเดินเนี่ยมันจะไม่สไลด์นะครับค่ายนี้เขาเทพจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่ารถแยกจะแยกได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือไฟล์ผมวางทับไปเลยนะครับก็คือจะ ไม่มีคันเดิมเนาะ ก็คือผมวางทับไปเลยนะครับ ก็เลยจะ คันนี้รถอันนี้ก็เลยจะมาต่อที่เดิมเลย ก็คือรถทุกคันก็จะงอได้แบบเหมือนกันทุกคันนะครับ เห็นไหมเวลางอก็ตั้งฉากเลยครับเห็นไหมสังเกตที่ก็บอกนะมันจะตั้งฉากอย่างดีเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้วิดีโอนี้ก็เดี๋ยวต่อจากอันนั้นเลยที่เราตอนแรกผมไม่รู้ไงว่ามันบังคับไม่ได้ครับผมก็เลยย้ายมาแต่พอย้ายมาแล้วอุ้ยชิบหายแล้วมันบังคับไม่ได้ เอาละ คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะแยกได้เปล่านะท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจจริงๆเลยว่ะ ไม่แน่ใจจริงๆ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ โอ้ต้องระวังนะเวลาเดินหัวแยกเนี่ยท่านผู้ชม เพราะว่ามันสามารถดึงเข้ามาโดนตัวเราเองได้นะครับขับรถแยกต้องระวังนะครับ มันไม่เหมือนขับบุ้งกี่เนาะ อันนี้เดินหน้าแล้วถอยหลังวะเนี่ย เดินหน้าเอ้ยถอยหลังดีกว่า เราจะเดินหน้าไปนะครับ คือหลักๆของ การอันเนี้ย หลักๆของรถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการแก้โค้ดทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม การทำงานของรถเนาะขึ้นอยู่กับการแก้โค้ดส่วนเรื่อง mod เรื่องความสวยงามอ่ะ จะขึ้นอยู่กับแอปGiant Editor เนาะซึ่งอันนั้นผมก็ไม่เก่งสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเรื่องโค้ดผมก็ไม่เก่งสักเท่าไหร่นะ ผมก็อาศัยเก็บประสบการณ์เอานะครับผม <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเดินลงไปลองแยกดูนะครับ ซูมสักหน่อย เดินลงไปลองแยกดู ผมว่าจะแก้หลายวันแล้วล่ะแต่แม่งไม่ได้แก้ขี้เกียจเลย พอเข้าเกมอื่นแล้วก็แม่งไม่ทำเลยนะครับผม ไปไปไป เนี่ยเวลาเดินก็หมุนทุกอย่างครับ เดี๋ยวเดินดูทางก่อนด้วย อ๋อต้องมาทางนี้ไปทางนู้นครับ อันนี้เป็น 180G นะครับ18 ตันนะท่านผู้ชมไม่ถึง20 ตันนะครับคันนี้ไม่ถึง21 ตัน 18 19 ตันนะครับ แข่งกับอะไรงั้นเหรอแข่งกับ โคมัสึ160ครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวนี้จะน้ำหนักจะเยอะกว่าก็จะได้เปรียบกว่าแหละผมคิดว่านะ ไม่รู้ว่า เดินมาจะแยกได้หรือเปล่านะครับเนี่ย ผมไม่รู้นะ เดินมาจะแยกได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยเดินมามั่วๆซั่วๆเนี่ย เดินมาครับ แยกต้นไม้ได้หรือเปล่าวะไม่น่าได้เนาะ ต้นไม้จะเป็นของแข็งที่มีเนื้อเหนียวนะครับ ไม่เหมือนกับหินเนาะหินนี่จะเป็นของแข็งที่แข็งเลยนะครับ โอ้โหเดินลัดมา โอ้ไฟโคตรสว่างเลยว่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่า <laughs> คือ ไม่ค่อยสว่างแบบเหมือน LED มันสว่างเหมือนหลอดไส้อะ เราถามว่าเราต้องเดินไปไหนเราต้องเดินลงน้ำครับท่านผู้ชม ใช่ครับเราต้องเดินไปในน้ำเลยครับ โอ้โห เนี่ยโคตรดีเลยครับโอ้โหดูฝุ่นดิ คนที่รู้เรื่องเขาเรียกว่ารู้เรื่องรถขุดอ่ะ เขาจะรู้ครับว่าค่าย TMP เนี่ยเขาทำมอดที่แบบว่า โคตรสวยแล้วก็สมจริงที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสู้ของรถตัวเกมมันยังไม่ได้นะครับ ไอ้รถของตัวเกมอ่ะคือสุดที่สุดแล้วนะครับผม อันนี้น้ำไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ครับเป็นคล้ายๆเป็นแอ่งน้ำเป็นบึงเล็กๆ ไม่แน่ใจนะว่าจะ แยกได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม อันนี้มันยังไม่แน่ใจเลยลงไปดูอ่ะเด้ ย้ายจอห์นเดียมาแยกครับย้ายจอห์นเดียมาแยกเราไม่ค่อยเล่นรถแยกเนาะ เนี่ยจอห์นเดียมาแยกนะครับค่ายทีมพีมีอีกหนึ่งคันก็คือวอนโวเดี๋ยวพาดู ผมจะแยกหินก้อนนี้นะไม่แน่ใจไปแยกได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะป่ะ ซึ่งมันอยู่ในน้ำเรามองไม่ค่อยเห็น ผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไม่เห็นแยกเลยอ่ะ ตอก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 ดิเฮ้ย เอาทำไมมันไม่แยกอ่ะ อันนี้มันลงอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันแยกโดนหินอยู่เปล่า ลึกนะลึกนะอย่าไปนะลึกนะ ไม่แยกว่ะท่านผู้ชมมันทำไมมันไม่แยกอ่ะอะไรครับเนี่ย เราไปลองหินก้อนอื่นดูไหม เราไปลองหินก้อนอื่นดูสักหน่อยไหม เนี่ยสามารถ ค่ายนี้เขาเทพจริงครับจริงครับท่านผู้ชม ค้ำบิดก็ได้ครับ เป็นค่ายเดียวกันที่กับทำแคทนั่นแหละ แคท320 Next Gen อ่ะเขาทำมาตั้งแต่ฟาร์ม19แล้วนะครับเขามี336ด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้แจกนะครับ แต่คันนี้เขาแจกครับจอห์นเดียเขาแจก แคท320เขาก็แจก เรามีฟีเจอร์ค้ำบิดแล้วก็บิดได้นะครับ บิดได้ เดินในน้ำต้องระวังครับท่านผู้ชม โอ้หน้ามาหวานแหมากเลยเนาะ หน้ามาหวานแหชิบหายเลย เดี๋ยวลองแยกหินแถวนี้ดูดิ มีหินก้อนไหนที่สามารถแยกได้บ้างวะ ตามจริงเดินเขาเดินแค่3เองนะเกียร์กระต่ายเนี่ยเดินเขาเดินแค่นี้เองนะ เห็นไหมค่ายนี้เขาเทพจริงครับเวลาเดินนี่รู้สึกว่ามันจะไม่สไลด์นะครับ จะไม่สไลด์เลยนะครับผม เดินคือเดินจริงๆครับแท็กก็เดินแท็กจริงๆอ่ะ จะไม่สไลด์เลยนะครับ แม่แยกไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ปิดเดี๋ยวปิดประตูสักหน่อยนะถ้าไม่ปิดมันก็จะรูโล่งๆเนาะเดี๋ยวปิดสักหน่อยไหม ปิดก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ลองไปแยกหินก้อนนั้นดูดิ นี่เดินเกียร์เต่านะครับเดินเกียร์เต่าเดินแค่3นะครับ4ก็ได้ เฮ้ยทำไมมันแยกไม่ได้แล้วเขาไว้สำหรับแยกอะไรอ่ะไอตัวเนี้ย เขาแยกกับหินก้อนอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมมันแยกไม่ได้วะ เอ้า พี่มึนอะไรเนี่ยเฮ้ย กูแยกไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม เห็นปะเนี่ย มันแยกไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โหอะไร เฮ้ยแยกไม่ได้อะไรวะเนี่ยโอ้โห เปิดประตูหน่อย มันแยกไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม อะไรวะผมย้ายมาโคตรไกลเลยนะเนี่ย อะไรครับเนี่ยฮัลโหล โอ้ผมย้ายมาอย่างไกลเลยลูกพี่ ลูกพี่อะผมย้ายมาอย่างไกลเลยลูกพี่อะ โอ้โหอะไรครับเนี่ยผมย้ายมาโคตรไกลเลย โอ้ย <laughs> ย้ายมาโคตรไกลเลยมันแยกไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ อ๋อไม่เงย เดี๋ยววิดีโอนี้ผมปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับแหม แยกไม่ได้เฉย แล้วเราจะใช้หัวแยกกับอะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวผมมีหัวแยกหลายหัวแยกอยู่เดี๋ยวเอาหัวแยกมาลองดูหลายๆหลายๆอันเลยเดี๋ยวแยกแม่งให้หมดเลยแถวๆเนี้ย นะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ